คุณอาจเคยเชื่อว่าการออกกำลังกายให้มากที่สุดแรงที่สุด และหนักที่สุดคือกุญแจสู่สุขภาพที่ดีแต่ความจริงสำหรับคนวัยเกษียณนั้นต่างออกไปโดยสิ้นเชิงร่างกายของเราในวัย 60 ปีขึ้นไปไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มสาวอีกต่อไปหัวใจทำงานช้าลงข้อต่อเปราะบางมากขึ้นและการเคลื่อนไหวอย่างผิดวิธีก็อาจนำไปสู่การเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุโดยไม่รู้ตัว ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปค้นพบความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับช่วงเวลาที่คุณออกกำลังกายซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงต่อหัวใจโดยที่คุณไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายในช่วงดึกก่อซึ่งแม้จะเป็นเพียงการเดินเบาๆหรือยืดเส้นเบาๆหลังอาหารเย็นก็อาจรบกวนระบบประสาทกระตุ้นหัวใจและทำให้คุณนอนไม่หลับได้ เรายังจะพูดถึงรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยเช่นไทชิแอโรบิกในน้ำหรือการยืดกล้ามเนื้อที่อ่อนโยนที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้หัวใจโดยไม่ต้องเสี่ยงกับอาการเจ็บป่วย คุณจะได้เรียนรู้วิธีดูแลหัวใจด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยความฝืนเข้าใจจังหวะของร่างกายเข้าใจการพักผ่อน ที่มีคุณภาพและรู้จักปรับกิจวัตรของคุณให้สอดคล้องกับวัยไม่ใช่ฝืนสู้กับมันเพราะสุดท้ายแล้วสุขภาพที่ดีในวัยชราไม่ได้อยู่ที่ทำมากแต่อยู่ที่ทำถูกวิธีวิดีโอนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณดูแลหัวใจไปตลอดชีวิต 1. การฝึกแบบช่วงความเข้มข้นสูงฮิตและการออกกำลังกายเกินพอดีเป็นภัยเงียบต่อหัวใจผู้สูงวัยหลังอายุ 60 หัวใจของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่เหมือนหัวใจที่เคยพาคุณผ่านช่วงวัยรุ่นมันบอบบางขึ้นเปราะบางขึ้นและให้อภัยต่อความสุดโต่งได้น้อยลงมาก นั่นคือเหตุผลที่การฝึกแบบช่วงความเข้มข้นสูงซึ่งเป็นการออกแรงอย่างหนักเป็นช่วงสั้นๆแล้วพักสั้นๆอาจเป็นการออกกำลังกายที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้สูงอายุในฐานะแพทย์โรคหัวใจผมเห็นผู้สูงอายุมากเกินไปที่ฝึกวิธีนี้เพราะคิดว่าทำถูกแล้วเชื่อว่าการเหงื่อออกมากเท่ากับการมีชีวิตยืนยาว แต่ความจริงก็คือการฝึกแบบนี้ทำให้หัวใจที่อาจกำลังเผชิญกับความดันโลหิตสูง จังหวะการเต้นผิดปกติหรือหลอดเลือดแข็งตัวต้องรับแรงกดดันอย่างกระทันหันเมื่อคุณพยายามจนหายใจไม่ทันหัวใจต้องสูบฉีดหนัก และเร็วเกินกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับผู้สูงอายุหลายคนนี่ไม่ใช่การเสริมสร้างความแข็งแรงแต่มันคือการสร้างความเสี่ยง สิ่งที่แย่กว่านั้นคือความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหัวใจทำงานหนักอย่างเงียบๆความดันโลหิตค่อยๆเพิ่มขึ้นจังหวะไฟฟ้าภายในหัวใจเริ่มไม่เสถียรคุณอาจรู้สึกเวียนศีรษะเล็กน้อยหรือเหนื่อยกว่าปกติแล้วก็ลืมมันไปเพราะคิดว่าเป็นเรื่องของวัยชราแต่ข้างในหัวใจของคุณส่งสัญญาณเตือนที่หลายครั้งถูกมองข้ามจนสายเกินไปสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือผู้สูงอายุจำนวนมากทำแบบนี้เพราะอยากรักษาความเป็นอิสระอยากมีชีวิตยืนยาวหรืออยากตามเพื่อนวัยรุ่นให้ทัน แต่ค่าตอบแทนของการฝืนเกินขีดจำกัดร่างกายอาจเป็นการเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตการออกกำลังกายควรเสริมสร้างหัวใจไม่ใช่ทำลายมันการเดินเบาๆไทชิว่ายน้ำเบาๆคือฮีโร่เงียบของสุขภาพหัวใจผู้สูงวัยพวกเขาช่วยส่งเสริมร่างกายโดยไม่ทำให้หัวใจตกใจพวกเขาทำงานร่วมกับหัวใจไม่ใช่ต่อต้านมัน ในวัย 60-70 ปีขึ้นไปความปลอดภัยคือความแข็งแรงความยั่งยืน คือความสำเร็จแต่ยังมีความผิดพลาดอีกอย่างที่ผมเห็นบ่อยๆ ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวแต่เป็นท่าทางและแรงกดดัน และน่าเสียดายที่มันซ่อนอยู่ในที่ที่ทุกคนมองเห็น ทั้งในยิม และการออกกำลังกายที่บ้านหากคุณยังดูอยู่ และรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์เลข1ด้านล่างเพื่อบอกผมว่าคุณอยู่กับผม ต่อไปเรามาที่ข้อ 22 การบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและการยกน้ำหนักหนักเมื่อการฝึกความแข็งแรงกลับกลายเป็นภัยต่อหัวใจความเชื่อที่แพร่หลายคือการสร้างร่างกายให้แข็งแรงช่วยปกป้องเราเมื่อแก่ตัวลง และในระดับหนึ่งมันก็จริงกล้ามเนื้อช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้ดีมีความมั่นคงและเป็นอิสระ แต่ในฐานะแพทย์โรคหัวใจผมเห็นสิ่งที่ซับซ้อนและอันตรายมากกว่านั้น เมื่อผู้สูงอายุออกกำลังกายแบบซิทอัพครันหรือยกน้ำหนักหนักโดยไม่เข้าใจแรงดันภายในที่เกิดขึ้นพวกเขาอาจทำให้หัวใจได้รับอันตรายหลายคนไม่รู้ว่าการออกแรงขณะบริหารแกนกลางลำตัวหรือการยกดัมเบลหนักทำให้ความดันในช่องท้องและทรวงอกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แรงดันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่หน้าท้องหรือหน้าอกแต่มันกดเข้าไปด้านในและขึ้นด้านบนทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและหัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อชดเชยสำหรับหัวใจผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจที่เสี่ยงอยู่แล้วเพราะหลอดเลือดแข็งตัวหรือมีคราบพลักเงียบๆนี่อาจเป็นจุดแตกหากผมรักษาผู้ป่วยที่เป็นลมกลางชุดออกกำลังกายปวดแน่นหน้าอกหรือมีจังหวะการเต้นผิดปกติหลังจากการฝึกที่คิดว่าสบาย ฮ่าฮ่า ความขัดแย้งคือผู้เหล่านี้ไม่ได้ละเลยสุขภาพพวกเขาพยายามรักษามันอย่างตั้งใจแต่ร่างกายในวัย 60 หรือ 70 ไม่เหมือนตอน 20-30 ปีที่ผ่านมาระบบไหลเวียนเลือดมีความยืดหยุ่นน้อยลงหัวใจเปราะบางต่อแรงดันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการยกผิดท่าหรือการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องผิดวิธีอาจก่อให้เกิดผลร้ายที่ไม่คาดคิด กุญแจสำคัญไม่ใช่เลิกฝึกความแข็งแรงแต่ต้องปรับเปลี่ยนอย่างระมัดระวังใช้แถบแรงต้านแทนน้ำหนักเน้นการเคลื่อนไหวช้าและควบคุมได้ฝึกกับผู้ฝึกสอนที่เข้าใจข้อจำกัดของหัวใจคุณไม่จำเป็นต้องเลิกสร้างความแข็งแรงเพียงแต่ต้องหยุดทำให้ระบบของคุณตกใจและแม้ความเสี่ยงไม่ใช่แค่จากการออกแรง บางอย่างมาจากสิ่งที่ง่ายกว่ามากและคุณมองไม่เห็นแต่หัวใจคุณรู้สึกได้ทุกครั้งที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง 3. การออกกำลังกายในสภาพอากาศสุดขั้วเมื่อสภาพอากาศกลายเป็นศัตรูเงียบของหัวใจเรามักพูดว่าออกกำลังกายคือคำตอบของสุขภาพที่ดีและมันจริงแต่สำหรับผู้สูงอายุเวลาและสถานที่ของกิจกรรมสำคัญไม่แพ้การออกกำลังกาย ผมเห็นผู้สูงอายุหลายคนเดินออกไปในเช้าวันหนาวหรือบ่ายร้อนจัดโดยไม่รู้ว่าสิ่งแวดล้อมนั้นกำลังทำร้ายหัวใจพวกเขาเมื่อคุณอายุเกิน 60 ร่างกายสูญเสียความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิภายในมาก่อนในความหนาวหลอดเลือดหดตัวเพื่อรักษาความอบอุ่น ทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติที่กดดันหัวใจที่มีภาวะความดันสูงหรือคราบพลักในหลอดเลือด ในความร้อนจัดหลอดเลือดขยายหัวใจเต้นเร็วเพื่อระบายความร้อนและร่างกายขาดน้ำเร็วเกินคาด ในทั้งสองกรณีหัวใจต้องทำงานหนักไม่ใช่จากการออกแรงแต่จากการเอาตัวรอดผมเห็นผู้ป่วยล้มในระหว่างเดินในหมู่บ้านตอนร้อนจัดหรือหายใจลำบากหลังแค่ไม่กี่นาทีในอากาศหนาว เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่เป็นสัญญาณเตือนผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้ว่าระบบไหลเวียนเลือดไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแค่ไหนหัวใจไม่จำเป็นต้องวิ่งมาราธอนถึงจะเครียดแค่สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ในเวลาที่ไม่เหมาะสมก็พอการออกกำลังกายควรเป็นการบำบัดไม่ใช่ภัย สำหรับผู้สูงอายุนั่นหมายถึงการเลือกความสบายมากกว่าความท้าทาย ในสถานที่ในร่มที่มีอุณหภูมิคงที่ดื่มน้ำก่อนระหว่างและหลังออกกำลังกายสวมเสื้อผ้าระบายอากาศได้หรืออุ่นและเหนือสิ่งอื่นใดฟังเสียงร่างกายเมื่อมันส่งสัญญาณเตือนก่อนจะร้องไห้ แต่ในขณะที่สภาพอากาศเป็นศัตรูภายนอกยังมีอันตรายลึกๆที่อยู่ในรูปแบบการเคลื่อนไหวที่ผู้สูงอายุมักเลือกโดยเฉพาะท่าที่เคลื่อนไหวเร็วและกระชากซึ่งส่งผลต่อมากกว่าการทรงตัว สิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจทำให้คุณประหลาดใจหากคุณยังดูและเห็นว่าข้อมูลนี้ มีคุณค่ากรุณาคอมเมนต์เลข1ด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณอยู่กับเราตอนนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 4 4. การกระโดดการเคลื่อนไหวรวดเร็วและการเปลี่ยนทิศทางทันทีความโกลาหลที่ซ่อนอยู่ในร่างกายผู้สูงอายุมีบางอย่างในท่าออกกำลังกายเร็วๆที่ทำให้รู้สึกมีพลังเหมือนเรากำลังสู้กับเวลา การกระโดดแจ็ควิ่งขึ้นบันไดอย่างเร็วเบอร์ปีหรือคลาสแอโรบิกเร็วอาจดูไม่มีอันตรายและทำให้รู้สึกแข็งแรงแต่สำหรับผู้สูงอายุการเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจทำลายร่างกายที่ไม่สามารถรับแรงกระแทกความเร็วหรือการเปลี่ยนแปลงทันทีได้เหมือนเดิม ผมเห็นผู้ป่วยสูงวัยที่แข็งแรงและภาคภูมิใจพยายามตามจังหวะของเพื่อนรุ่นเยาว์ในคลาสออกกำลังกายชุมชนหรือออนไลน์ ไม่ช้าไม่นานผมเห็นพวกเขามาที่คลินิก พร้อมกับอาการเวียนศีรษะหัวใจเต้นแรงหรือแย่กว่านั้นคือการล้มโดยไม่ทราบสาเหตุนี่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือชีววิทยาเมื่อเราแก่ตัวลงระบบประสาทตอบสนองช้าลงความสมดุลลดลงและหลอดเลือดแข็งตัวการเคลื่อนไหวรวดเร็วการกระโดดขึ้นบันไดหมุนตัวอย่างเร็วสร้างความต้องการที่ท้าทายต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดความดันเลือดอาจผันผวนหัวใจเต้นผิดจังหวะและการส่งออกซิเจนอาจลำบาก การเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่เพียงทำให้กล้ามเนื้อเครียดแต่ยังทำให้ร่างกายสับสนการกระโดดหรือลันที่ดูง่ายกลายเป็นความท้าทายของการประสานงานการไหลเวียนเลือดและการฟื้นตัวสำหรับร่างกายผู้สูงวัยและสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาระบบหัวใจและหลอดเลือดเล็กน้อยความเสี่ยงของการเต้นผิดจังหวะหรือการล้มอันตรายเป็นเรื่องจริงที่สุดสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือผู้สูงอายุเหล่านี้แค่พยายามจะมีชีวิตที่กระฉับกระเฉงดูแลตัวเองให้เหมือนหนุ่มสาวและรักษาความเป็นอิสระไว้ แต่พลังที่แท้จริงในวัยนี้ไม่ได้มาจากความเร็วแต่จากการควบคุมไม่ใช่จากความสามารถในการเคลื่อนไหวเร็วแค่ไหนแต่จากความอ่อนโยนที่คุณใช้ปกป้องสิ่งสำคัญที่สุดหัวใจของคุณความสมดุลและความสมบูรณ์ของจิตใจการออกกำลังกายที่ช้าและนุ่มนวลเช่นไทชีแอโรบิกในน้ำหรือแม้แต่การยืดเส้นยืดสายเบาๆอาจดูไม่น่าประทับใจแต่มีประสิทธิภาพอย่างลึกซึ้ง มันช่วยให้ร่างกายมั่นคงบรรเทาหัวใจ และนำมาซึ่งอายุยืน โดยไม่เสี่ยงแต่อีกภัยเงียบก็แฝงอยู่ไม่ใช่ในวิธีที่เราออกกำลังกายแต่ในเวลา โดยเฉพาะเมื่อกิจวัตรของคุณชนกับสิ่งธรรมดาที่สุดอย่างเวลาเข้านอน 5 การออกกำลังกายตอนดึกที่ทำให้ความตั้งใจดีไปขัดขวางช่วงเวลาที่หัวใจควรจะได้พักฟื้นมากที่สุด ดูผิวเผินการออกกำลังกายตอนเย็นอาจดูเหมือนเป็นทางออกที่ชาญฉลาดหลังจากหมดวันบ้านเงียบสุดท้าย ก็มีเวลาขยับร่างกายแต่สำหรับพวกเราในวัย 60 70 หรือมากกว่านั้น สิ่งที่รู้สึกว่าสะดวกอาจแอบบั่นทอนกระบวนการสำคัญที่สุดที่ร่างกายต้องการเพื่อความอยู่รอด นั่นคือการนอนหลับที่ฟื้นฟูร่างกายฉันเคยเห็นเรื่องนี้มาหลายครั้ง ผู้สูงวัยที่เดินเล่นหลังอาหารเย็นทำคาร์ดิโอเบาๆก่อนนอน หรือพยายามออกกำลังกายเล็กๆ ตอนดึก ด้วยความมีวินัยพวกเขาหมายถึงสิ่งดีๆ แต่ไม่รู้เลยว่าแม้เพียงกิจกรรมเบาๆ ใกล้เวลาเข้านอนก็สามารถกระตุ้นระบบประสาทเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และชะลอการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การพักฟื้นที่ลึกได้ เมื่อเราอายุมากขึ้นการนอนของเรายิ่งเปราะบางวงจรภายในที่เรียกว่า นาฬิกาชีวิต จะไวต่อสิ่งรบกวนมากขึ้น การออกกำลังกายตอนดึก โดยเฉพาะถ้ามันทำให้อุณหภูมิร่างกายหรืออะดรีนาลีนเพิ่มขึ้นมันจะส่งสัญญาณว่าตื่นตัว ในเวลาที่ร่างกายควรจะได้พัก และนี่คืออันตรายที่ซ่อนอยู่การนอนที่แย่เชื่อมโยง โดยตรงกับความดันโลหิตสูงการอักเสบที่มากขึ้นภาวะดื้อต่ออินซูลิน และแม้แต่จังหวะหัวใจผิดปกติ หัวใจของคุณต้องการการพักผ่อนพอๆกับกล้ามเนื้อของคุณ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำถ้าคุณเสียสละการหลับลึกเป็นประจำ เพื่อกิจกรรม ช่วงเย็นคุณอาจกำลังขโมยเวลาที่จำเป็นที่สุดของหัวใจในการซ่อมแซมตัวเอง โดยไม่รู้ตัวไม่ใช่ว่าผู้สูงวัยไม่ควรเคลื่อนไหว แต่การเคลื่อนไหวนั้น ต้องสอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติของร่างกาย การออกกำลังกายตอนเช้าหรือบ่ายต้นๆ ส่งผลให้คุณนอนดีขึ้น มีพลังงานสม่ำเสมอ และหัวใจทำงานมั่นคงมากขึ้น ให้ช่วงเย็นของคุณเป็นเวลาของการผ่อนคลาย ไม่ใช่การเร่งรีบ เพราะช่วงที่หัวใจของคุณได้ฟื้นตัวจากการนอน ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในช่วงตื่น สิ่งเล็กๆ ที่มักถูกละเลยจนกลายเป็นตัวการเสี่ยงหัวใจข้อที่ 6 จากใจของฉันถึงหัวใจของคุณพลังเงียบของการฟังร่างกายตัวเอง หากคุณดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากมันบอกฉันว่าคุณใส่ใจ ไม่ใช่แค่การมีชีวิตที่ยืนยาวแต่มีชีวิตที่ดีกว่า และนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากพูดกับคุณตอนนี้ ไม่ใช่ในฐานะแพทย์แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เคยเห็นความเจ็บปวดมากมายที่สามารถป้องกันได้ ฉันใช้เวลาหลายสิบปีในห้องผู้ป่วยและคลินิก นั่งอยู่ข้างๆผู้สูงวัยที่เข้มแข็งฉลาดและมีชีวิตชีวา จนกระทั่งการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวนิสัยเพียงข้อเดียว หรือการออกกำลังกายเพียงครั้งเดียวทำให้ทุกอย่างหายไปและหลายคนพูดเหมือนกันว่า ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่คำนี้หลอกหลอนฉัน เพราะเมื่อคุณอายุเกิน 60 ทุกอย่างแทบจะเป็นเรื่องใหญ่ไปหมด สิ่งที่คุณกินวิธีที่คุณเคลื่อนไหวเวลาในการพักผ่อนวิธีรับมือกับความเครียดหัวใจของคุณหลังจากเต้น เพื่อคุณมาไม่รู้กี่ล้านครั้งกำลังร้องขอบางครั้งก็ร้องขอความใส่ใจของคุณไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่เพราะมันต้องการจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องฝึกเหมือนคนอายุ 30 ไม่จำเป็นต้องไล่ตามภาพลักษณ์ของวัยเกษียณ active ถ้ามันฝืนร่างกายคุณเกินไป สิ่งที่คุณต้องการคือความสม่ำเสมอความเมตตาต่อตนเอง และความใส่ใจไม่มีเหรียญรางวัลสำหรับการฝืนร่างกายมีเพียงรางวัลเงียบๆที่ประเมินค่าไม่ได้คือการตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยหัวใจที่มั่นคง และจิตใจที่แจ่มใส ปล่อยความเชื่อผิดๆที่ว่ามากกว่าคือดีกว่า แล้วเริ่มเลือกอย่างชาญฉลาดไม่ใช่ฝืนหนักๆเดินด้วยความตั้งใจพักด้วยเป้าหมายเคลื่อนไหวให้สอดคล้องกับวัยไม่ใช่ขัดขืนมันนั่นแหละคือความแข็งแกร่ง นั่นแหละคือความกล้าหาญนั่นคือสิ่งที่ปกป้องหัวใจของคุณ และแม้ว่าคุณจะเริ่มเปลี่ยนนิสัยเพื่อสุขภาพดีและออกกำลังกายอย่างปลอดภัยแล้ว ยังมีอีกกับดักหนึ่งที่ฉันต้องเตือนคุณกับดักที่ไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างที่คุณเคลื่อนไหว แต่มันแฝงอยู่ในช่วงเวลาที่คุณไม่เคลื่อนไหวเมื่อต้นทุนของความนิ่งเฉยเริ่มสะสมเงียบๆเตรียมพบกับจังหวะสุดท้าย ก่อนจบวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงตอนท้ายจากเรื่องราวที่เราได้พูดถึงในวันนี้หวังว่าคุณจะได้เปิดมุมมองใหม่ เกี่ยวกับการออกกำลังกายในวัยสูงอายุไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของการออกกำลังกายอย่างอ่อนโยนการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยเฉพาะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายช่วงดึกรวมถึงการฟังเสียงของร่างกายและหัวใจอย่างแท้จริง ในวัยที่ร่างกายต้องการความใส่ใจมากกว่าเดิมการทำสิ่งเล็กๆ ให้ถูกเวลาอาจมีค่ามากกว่าการฝืนทำสิ่งใหญ่ๆ เราไม่ได้ต้องการความเร็วหรือความแข็งแรงเกินตัวแต่ต้องการความสม่ำเสมอความนุ่มนวลและความเข้าใจว่าร่างกายของเรากำลังบอกอะไร เราขอเชิญชวนให้คุณลองย้อนคิดดูว่าสิ่งใด ในวิดีโอนี้ที่คุณได้เรียนรู้และตั้งใจจะนำไปใช้ในชีวิตจริงแล้วฝากคำตอบไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากได้ยินจากคุณอยากรู้ว่าวิดีโอนี้ได้เปลี่ยนมุมมองหรือสร้างแรงบันดาลใจให้คุณอย่างไร และหากคุณชอบวิดีโอนี้หรือคิดว่าเนื้อหาเหล่านี้ มีประโยชน์กับคนที่คุณรักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่เราตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้สูงวัยอย่างคุณขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของฉลาดในวัยชราแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ